สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นินมาพามา ชมนะคะหน้างานนะคะ วันนี้เราเตรียมงานฝนก็รินนะคะ ตกรินนะคะ ก็มาดูหน้างานนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราจะทำเป็นกองอำนวยการนะคะ อุปสรรคของเราก็คือฝนเนาะ ค่ะฝนรินนะคะขอขออย่าให้แรงเนาะค่ะเนาะค่ะ ประดับผ้าแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นกองอำนวยการนะคะ ตรงนี้เราจะทำเป็นกองอำนวยการ ซึ่งเราประดับผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจัดมาหลายวันนะคะ ค่ะฝนก็ตกเนาะค่ะ ฝั่งนี้นะคะแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นแขกนะคะ ค่ะ แขกท่านผู้ใหญ่นะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ เราจะตามสถานที่นะคะ ตรงนี้จะเป็นแขกท่านผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ ค่ะ ฝั่งนี้แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่อาสน์สงฆ์นะคะสำหรับพระภิกษุสงฆ์นะคะ รองรับนะคะ ท่านที่มาร่วมงานนะคะ ค่ะ ฝนก็รินนะคะ ฝนก็ตกรินอ๋อขออย่าให้แรงนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะ ก็เหลือเต็นท์ตัวนั้นนะคะ ดูว่าเราจะมีผ้าไหมนะคะ ก็ นี่ก็จะประดับผ้าตรงที่ทางประตูเข้านะคะ วันนี้ประตูทางเข้านะคะ ค่ะ งานเรานะคะ วันนี้นะคะจะให้เสร็จวันนี้นะคะ แต่งให้เรียบร้อยนะคะ ก็พยายามนะคะแม่บ้านเรานะคะ ทีมแม่บ้านค่ะ ฝั่งนั้นนะคะ ฝั่งนี้เป็นอาสน์สงฆ์นะคะ ฝั่งนี้ที่นิดให้ชมนะคะ วันงานนะคะ ก็จะประดับประดานะคะ ด้วยผ้าเน้นขาวเหลืองนะคะ ค่ะ เตรียมงาน ให้ออกมาดูดีที่สุดนะคะ เท่าที่แม่บ้านเราจะทำได้นะคะ แต่ว่าเราก็ ค่ะ เราก็เน้นเราอุปกรณ์ส่วนมากก็จะ ยืมมานะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณ <chuckles> ป้าแตนเหมือนกันนะคะ ยืมผ้าของป้าด้วยของเราด้วยนะคะ ก็ อันนี้เป็นงานใหญ่นะคะ งานใหญ่เราก็เลยค่ะ เราก็รอนะคะ รอผ้านะคะ เพราะว่า เหลือแต่ซุ้มประตูนะคะ เพื่อให้สมเกียรติองค์ปู่นะคะ เหลือซุ้มประตูนะคะ ซุ้มประตูที่เราจะทำสี่ด้านนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ ฝนตกดิน นะคะ แล้วก็จะรอ แล้วก็จะรอดอกไม้นะคะ แล้วก็จะประดับด้วยกระถางดอกไม้ด้วย แล้วก็รอดอกไม้สดนะคะ ดอกไม้สด ซึ่ง ตอนแรกเรากะประมาณ ห้าพัน คงไม่พอนะคะ ต้องรอดูก่อนว่าจะใช้งบประมาณเท่าไหร่นะคะ เห็นสมควรเท่าไหร่ แล้วก็ให้เขามาประดับดูก่อนนะคะ เพราะว่าดอกไม้สดเราสั่ง สั่งเขามา สั่งร้านเลยนะคะ ดอกไม้สดเนาะค่ะ หลวงปู่ ฝนก็รินเนาะ ค่ะเราก็จะประดับประแดงแต่งด้วยต้นไม้อย่างนี้นะคะ ส่วนฝั่งนั้นก็เป็นที่เก็บอัฐิของหลวงปู่นะคะ เจดีย์นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ สมเกียรติของท่านนะคะนี่ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะคะ ขอบคุณป้าแตนลุงพลนะคะ และ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ ค่ะที่ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ค่ะ ค่ะ สำหรับเช้านี้นะคะ นี่ก็มาเตรียมตัวตั้งแต่เช้านะคะ เพราะว่างานวันนี้เราต้องเสร็จนะคะ ค่ะ ส่วนฝั่งข้างบนนะคะ ก็จะเหลือดอกไม้จันทน์ที่เราจะเตรียมในวันงานนะคะ ดอกไม้จันทน์นะคะ ค่ะนี่ก็เป็นงานใหญ่นะคะ ระดับเนาะ เพราะว่าเราเตรียมงานมาหลายวันแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหกนะคะเนาะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ วันที่หนึ่งนะคะ ค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นฝั่งแผนกแม่ครัวนะคะ แม่ครัวก็ทำงานหนักตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านจริงๆ ร่วมด้วยช่วยกันแม่บ้านนะคะ พ่อบ้านทีมงานบ้านซอนะคะ ของเรานะคะ
เอา
นี่ ค่ะ
ต้มเส้น
ได้ยังกินค่ะ โอ้ อาหารเรานะคะ
อาหารเบาๆอร่อยแต่อร่อย ได้ได้ รสชาติเยี่ยมมาก
ค่ะ เป็นยังไงแม่ครูงานเราใกล้หรือยัง งานประดับผ้า อันนี้เป็นแม่งานนะคะ แม่ครูนิดเองนะคะ ค่ะ
เลือประตูทาง ประตูทางเข้าหัน
อ๋อ เหลือประตูทางเข้านะคะ เหลือไม่เยอะนะคะ คุณอาเนาะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
เรือเขาไปซื้อผ้าอยู่กำลังไปซื้อผ้ามาใส่ใหม่
ทีมงานเรา ค่ะ ฝั่งนี้ก็เดี๋ยวนะคะ จะพาไปดูแม่ครัวนะคะ ทีมเข้มแข็งของเรานะคะ ทีมเข้มแข็ง ค่ะ ทีมล้างจานนะคะ ก็มีน้องรถนะคะ ประจำเลยนะคะ น้องแต่งกับป้าจอยนะคะ สุดยอดเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ จะไปดูแม่ครัวข้างในนะคะ จะไปพาไปชมนะคะค่ะนี่แม่ครัวเรานะคะ
แต่ว่าเห็นว่าอย่าง อย่างก็อ้วนน้ำ
นำทีมโดยแม่ผู้ช่วยนะคะ นาสอนนะคะเนี่ย
นักใหม่ที่เจ้าว่ามีอย่างเนาะ
คนนี้นะคะ ใส่เสื้อสีน้ำเงินนะคะ เป็นแม่งานเรานะคะ อยู่ฝ่ายครัวนะคะ คนนี้จะดูแลฝ่ายครัวกับนักกองนะคะ กับแม่ผู้ใหญ่นะคะ ริน ฝนก็รินนะคะ
ฝนบ่ตกบ่ยา ที่รถไปเฮ็ดไว้
ค่ะรับประทานข้าวแล้วก็ช่วงเช้านะคะ รับประทานอาหารแล้วเราก็จะเตรียมงานนะคะค่ะนี่ก็จะพาไปชมข้างบนนะคะ บนศาลาใหญ่ของเรานะคะ ค่ะฝนตกนะคะฝนตกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดื้อจะจะเลอะหน่อยแต่ว่าเห็นไหมคะ เพราะว่าพวกนี้แหละในความคิดนะคะว่าจะต่อศาลาตรงนี้นะคะถ้าต่อ ต่อออกมานะคะต่อข้างๆออกมามันก็จะไม่เป็นแบบนี้นะคะจะแห้งเห็นไหมคะสังเกตทางเข้านะคะถ้าเรามี ปัจจัยแล้วว่ามีทุนนะคะเราก็ต่อตรงนั้นนะคะออกมา ค่ะมันก็จะได้พื้นที่ใช้สอยเยอะนะคะไปในตัวเป็นงานเราจะไม่ได้กางเต็นท์เลยนะคะ ค่ะในอนาคตก็คิดว่านะคะถ้า มีปัจจัยนะคะมีทุนเราก็จะสร้างตรงนี้ต่อนะคะต่อเติมออกมาเพราะว่าถ้ามีตรงนี้นะคะเราจะไม่ได้กางเต็นท์ตรงนี้เราก็จะไม่เปียกนะคะ ค่ะความคิดนะคะแต่ว่าเราก็ค่อยทำไปนะคะเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็พามาชมบนศาลาว่า ค่ะความเรียบร้อยเพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะหลังจากที่เสร็จแล้วนะคะนี่ก็เก็บกวาดเรียบร้อยแล้วค่ะกับคุณป้านะคะเพราะว่า ข้างบนเป็นหน้าที่ของนิดที่จะจัดการนะคะสวดอภิธรรมเสร็จแล้วแต่ละวันนะคะนี่ก็จะจัดการนะคะจัดการเก็บกวาดให้เรียบร้อยนะคะคือนี่เราแบ่งหน้าที่กันนะคะสำหรับแม่บ้านเป็นแผนกนะคะเป็นแผนกแผนกค่ะแม่ผู้ใหญ่แม่ผู้ช่วยนะคะก็จัดการในครัวนะคะนิดคุณแม่ป้าหวีคุณป้าพีชนะคะก็จะจัดการข้างบนศาลานะคะแล้วก็เสร็จแล้วก็จะไปประดับผ้านะคะคือเราแบ่งงานกันนะคะประมาณนี้ ค่ะวันนี้นิดพามา ชมนะคะบรรยากาศบนศาลารอนะคะรอผ้านะคะเพราะว่าเอาไปซื้อผ้ามันไม่พอนะคะนี่ก็อยากให้มันออกมาดูดีตอนแรกก็ว่าจะใช้ผ้าสีเหลืองนะคะประดับ ประดับตรงซุ้มนะคะแต่พอดีเราก็เลยอยาก ให้ออกมาดูดีก็เลยนี่ก็ไปซื้อผ้าสีดำนะคะก็รอผ้าสีดำแล้วก็จะไปประดับนะคะ ประดับนะคะ ทางเข้านะคะก็ ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะกลุ่มแม่บ้านบ้านสอนแล้วก็ทีมงานนะคะก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณลุงพลป้าแตนนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทั่วโลกนะคะที่ ช่วยนะคะสรศรีในครั้งนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ